สบัสดีทุกคนมือนีจะมาลองกิ่นผักฉ่ำคำหอมของพี่อูนไดมอนเกนซึ่งอันนี้ค่อยเห็นกระเจ้ารีวิวในติ๊กต็อกหลายกันเลยเออซิมาลองบิง่งบอกเลยว่าจ่ายเงินเองทุกบาทด้วยทุกคนอันแรกที่ซื้อมาจะเป็นต้มจับฉ่ายซึ่งเออยญ้าแห้งอันนี้นะและอันที่สองก็จะเป็นผัดฟักทองซึ่งมันดังแหง้งก็จะบอกว่ามันแซ่บแหง้งผู้ใดก็รีวิวแบบนั้นอันที่สามที่ค่อยสั่งมาเป็นยำเส้นแก้วเนาะอันนี้สั่งมาแบบเผ็ดน้อยรวมทั้งเบิร์แมนสามร้อยสองบาทอันดับแรกยูมี่จะมาลองช เข้าไปคําแรกก็ค <Yeah. S 1> well. ah. okay. ือบอกเลยว่าส้มเป็นความส้มความเปรี้ยวที่แบบเออมันกินได้นะมีความเปรี้ยวแล้วก็มีหวานแล้วก็เค็มนํามาแต่ว่าไม่ได้เพ็ดหลายว่าเขาสั่งเพ็ดน้อยไปรวมๆคือรสชาติกลมกล่อมแซ่บน่าจะตั้งใจให้เปรี้ยวนำแต่ว่าแซ่บเดี่แต่เขาบอกว่าไม่ได้ใส่เป็นหนวดแต่มันก็คงเสียวน้วอยู่ ผมว่มันนวเนี่ยแต่พอกินไปหลายๆคำค่อยหรู้สึกว่ามัน <c oughs> มีรสชาติของขมน้อยนึงน่าจะขมย้อนมากนาวนี่เป็นเมนูที่2ที่ค่อยคาดหวังแหงเพราะว่าเห็นค้าเจ้ารีวิวซองใดก็หูซื้อว่าแบบเออแซ่บและค้าเจ้าการันตีเลยว่าโบเห็น